สวัสดีค่ะ Topsib เบียน ในช่วงจังหวะของชีวิตคนเรา มีบ้างที่ต้องเจอกับเหตุการณ์ประหลาดๆแปลกๆกันบ้างแหละ แน่นอนว่าหากเป็นเรื่องเพี้ยนๆเราก็คงไม่อยากให้ใครเห็น แต่น่าเสียดายที่บังเอิญกล้องดันบันทึกไว้ได้นะสิ ส่วนจะเป็นอย่างไรนะหรอ ให้ภาพดังต่อไปนี้เล่าเรื่องแล้วกันนะคะ รับรองว่าคุณจะต้องร้องว่า OMG
นี่คือ TopSib Box กล่องขนมแสนอร่อยส่งตรงจากญี่ปุ่น ใน TopSib Box ขนมแต่ละอย่างมีเอกลักษณ์และอร่อย เช่นคิทแคทมะม่วง คิทแคทราสเบอร์รี่ cookie and cream หรือเบอร์เกอร์ DIY ทำเอง และอื่นๆ อีกมากมาย yum กินตอนดู Netflix ในออฟฟิศหรือเป็นของขวัญให้คนที่คุณรัก มันต้องมี ในแต่ละเดือนแล้วจับคู่ขนมมีเอกลักษณ์และรสชาติใหม่ๆ ใน TopSib Box ด้วย ดังนั้นสั่งซื้อกล่องของเราผ่านไลน์แอด @topsib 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 ลิงก์ใต้ description
แช่น้ำท้าลมหนาว เป็นไวรัลกันเลยทีเดียว เมื่อบล็อกเกอร์สาวชาวสวีเดน จอนน่าจิมตัน ขอท้าทายความหนาวแบบสุดขั้ว ลงแช่น้ำทะเลสาบที่มีสภาพเป็นน้ำแข็ง เพื่อท้าทายตัวเองจนมิดหัวเลยกับคุณผู้ชม ก่อนจะโผล่หัวขึ้นมาด้วยท่าทางแบบสดชื่น ซึ่งเป็น challenge ที่แอบโหดไม่น้อย เอาเป็นว่าดูแลชื่นชมได้ แต่อย่าทำตามกันล่ะ เพราะสุขภาพร่างกายของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะทุกคน ปล่อยแรดกลับสู่ป่า ในปัจจุบันแรดกลายเป็นสัตว์ป่าหายาก จึงต้องมีโครงการอนุรักษ์และดูแลแรดขึ้นมา แน่นอนว่าหลังจากดูแลกันจนน้องสุขภาพดี ก็ต้องปล่อยกลับเข้าป่า แต่พอเห็นคลิปนี้ถึงกับหวาดเสียวไปถึงไส้ติ่ง เพราะทันทีที่นักอนุรักษ์จากอุทยาน7 วันเปิดท้ายประตูรถ ปรากฏว่าน้องหนูเกิดอารมณ์ฉุนเฉียว วิ่งเอาจนฝุ่นตลบ และเกือบจะไปขวิดคนขี่ช้างเลยล่ะคุณ โชคดีที่หลบทัน ไม่อย่างนั้นคงได้ลงไปคลุกกับฝุ่นทั้งคนทั้งช้างแง่ๆหูยนี่มันนาทีชีวิตจริงๆ ผลลัพธ์ของการจอดคร่อมเลน ตามลานจอดรถมักมีเส้นที่บอกเลนจอดให้อยู่แล้ว แต่ก็ยังมีบางคนที่ไม่สนใจ อยากจอดแบบไหนก็จอดใช่ไหมล่ะ นิสัยแบบนี้มันต้องได้รับบทเรียนกันหน่อย เหมือนกับชายในคลิป เพราะทันทีที่กลับมา ปรากฏว่าโดนรถคันใหญ่ประกบซ้ายขวา จนแทบไม่มีที่ให้หายใจ สุดท้ายแม้จะอารมณ์เสียแค่ไหน ชายหนุ่มก็จำเป็นต้องเปิดประตูท้ายรถ เพื่อปีนเข้าไปนั่งประจำตำแหน่งคนขับรถนั่นแหละ ถึงจะสามารถขับรถกลับบ้านได้ ก็หวังว่าเขาจะเข็ดหลาบและไม่ทำอะไรแบบนี้อีกนะ สวยสายเนียน เป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่าตามร้านสะดวกซื้อต่างๆล้วนแล้วแต่มีกล้องวงจรปิดติดตั้งไว้ เพื่อสอดส่องพฤติกรรมทุกคนในร้าน แต่มันก็ยังมีหลายคนที่อยากลองท้าทายอำนาจมืด อย่างสาวสวยคนนี้ที่แอบขโมยเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ขวดใหญ่ใส่กระเป๋า ในใจคงคิดสิว่าพนักงานมองไม่เห็นหรอก ที่ไหนได้ จังหวะจะเดินออกจากร้าน ประตูอัตโนมัติกลับไม่ยอมเปิดให้ ก่อนที่พนักงานจะเฉลยว่า เขารู้เรื่องที่เธอแอบขโมยของนะ รีบเคลียร์ซะ ไม่งั้นอย่าหวังจะได้ออกไป แล้วก็นั่นแหละ จุดจบสายขโมยที่แท้ทรู แก้เผ็ดคนชอบแย่ง คนขับรถหลายคนอาจเคยเจอกับเหตุการณ์โดนแย่งที่จอดรถแบบซึ่งๆหน้า ทั้งที่เราก็เปิดไฟบอกไว้แล้วว่าจะจอดตรงนี้ แต่ก็ยังมีคนนิสัยไม่ดีบางคนทำเนียนไม่สนใจ ถอยเข้าจอดดื้อๆให้คนรอได้หงุดหงิดเล่น ดังนั้นมันต้องเจอกับเจ้าของรถคันนี้ ที่ถูกตัดหน้าแย่งที่จอดไปต่อหน้าต่อตา สิ่งที่เขาเลือกทำคือ ต่ออุปกรณ์พ่วง ลากรถที่แซงคิวออกจากที่จอด ก่อนจะนำตัวรถเข้าจอดตามเดิม แหม ช่วยไม่ได้ ก็เรื่องที่จอดน่ะ มันยอมกันไม่ได้นี่นา ตีโดนแต่เจ็บหัว ตามซีรีส์หรือการ์ตูนญี่ปุ่น พอคนอารมณ์ไม่ดีอยากระบายความหงุดหงิด หรือว่างๆก็แวะไปเล่นเบสบอลคนเดียวที่สนามซ้อมเบสบอล เหมือนกับสาวคนนี้ แต่สงสัยเธอจะตีแรงไปหน่อย เลยทำให้ลูกเบสบอลลอยลิ่วขึ้นฟ้า และตกลงมากระแทกหัวเธอเต็มๆ โป๊ก แบบนี้คงต้องพูดว่า เธอผู้สู้เบสบอล แต่เบสบอลสู้กลับหรือเปล่าเนี่ย ซ้อมเป็นเด็กปั๊ม คนเราเวลาเมาก็มักจะทำอะไรน่าเหลือเชื่อเสมอ เหมือนอย่างพี่คนนี้ คาดว่าคงจะมีความฝันอยากทำงานในปั๊ม พอเดินผ่านตู้เติมน้ำมัน ก็เอาซะหน่อย จับนู่นจับนี่มาเข้าที่สักนิด สลับไปมาจนพอใจ แต่ยังไม่หมดจ้า เหมือนผมจะยุ่งแหละ ขอหยิบอุปกรณ์มาเสริมหล่อกันหน่อย คิดว่าคงไม่มีใครเห็นแน่ ก็ใช่ ไม่มีคนเห็นหรอก แต่กล้องเห็นนะรู้ยัง ใจเย็นพ่อหนุ่ม รอถนนแห้งก่อน หลายคนคงสงสัยเหมือนแอดแล้วว่าคลิปนี้มันมีอะไรกันนะ ก็แค่ถนนเปียกน้ำธรรมดาธรรมดา แต่พอดูไปสักพักถึงกับร้องเฮ้ย เพราะจริงๆแล้วมันไม่ใช่น้ำ แต่เป็นถนนฉาบปูนที่ยังไม่แห้งต่างหาก ความซวยบังเกิดแก่ผู้ชายที่กำลังขี่จักรยานคนนี้ซะจริง เพราะหลังจากนั้นเกิดการติดหล่มล้อปักลงหลุมไปแบบไม่ทันรู้ตัว แต่แหม ลุงคนที่ฉาบปูนอยู่ก็ไม่คิดจะห้ามหรือตั้งป้ายเตือนไว้หน่อยเลยนะ นี่ถ้ามาเร็วกว่านี้หน่อย คงตีลังกา15 ตลบต่อเนื่องแน่ๆ เก้าอี้จอมเกเร พบกับนาทีชวนตกใจกับช็อตนี้ที่ทำเอาคนรอบข้างแตกตื่น เมื่ออยู่ๆมีชายคนหนึ่งได้เดินลงมานั่งบนเก้าอี้ที่บาร์ก่อนที่ครู่ต่อมาเบาะนั่งจะร่วงทะลุขาเก้าอี้ จนคนนั่งทรุดลงตามแรงโน้มถ่วง แต่เมื่อเขาลุกขึ้นเดินออกไปช็อกกว่าอีกค่ะ เพราะเหล็กแทงทะลุเบาะขึ้นมาเลยจ้า โอ้แม่เจ้า ช่วงล่างยังไหวอยู่ไหมนั่น แต่ไม่ต้องตกใจค่ะ สุดท้ายเขาก็เฉลยว่าเป็นการแกล้งกันเฉยๆ ไม่เจ็บตัวแต่อย่างใด แหม ถ้าแอดอยู่ในเหตุการณ์ก็ตกใจอ้าปากหวอเหมือนกันนั่นแหละ นาทีชีวิตของแมว เป็นนาทีชีวิตที่ทำเอาทาสแมวลุ้นยิ่งกว่าการแข่งขันในสนาม เมื่อจู่ๆเจ้าเหมียวตัวหนึ่งเดินเล่นไม่ดูทาง ก้าวพลาดจนเกือบตกจากสเตเดียมที่สูงลิ่ว ด้วยความตกใจทำให้มันดิ้นไปมา เพื่อหาทางเอาตัวรอดปีนกลับขึ้นไป น่าเสียดายที่สุดท้ายมันก็ร่วงลงมา แต่ยังดีที่ตอนมันร่วงลงมานั้น คนที่อยู่ชั้นล่างได้นำธงสองผืนมากางรับไว้ได้พอดีพอดี น้องแมวเลยรอดชีวิตไป แถมคนยังเฮลั่นสนามที่ได้ช่วยไว้อีกต่างหากสมแล้วล่ะที่เป็นแมวเก้าชีวิต Acting ดีเกินเหตุสังเกตได้ อีกหนึ่งความน่ารักที่แอดเห็นแล้วอยากมอบรางวัลตุ๊กตาทองให้เลยจริงๆสำหรับเจ้าแมวตัวน้อยที่แสดงบทตบจูบได้อย่างสมจริง โดยตอนที่เด็กชายคนหนึ่งนึกสนุกอยากทดสอบหน้ากล้อง ก็เลยจัดการสวมบทบาทตบกันสะบั้นหันแหลกกับแมวน้ำในพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำซึ่งเจ้าแมวน้ำตัวนี้ก็ช่างแสนรู้ จับคู่ต่อบทกับเด็กชายได้อย่างไร้ที่ติ จะขวาซ้ายหรือจัดรัวๆก็เอาอยู่หมด ถามจริงเถอะ นี่ไปจบเอกการแสดงที่ไหนมานะเนี่ย ทรงตัวบนสโนว์บอร์ด ใครที่เคยเล่นสกีหรือสโนว์บอร์ดต่างๆ จะรู้กันว่ามันเป็นกีฬาที่ต้องใช้ทักษะในด้านการทรงตัวไม่น้อย เพื่อให้ยืนอยู่บนไม้กระดานแผ่นเล็กได้ โดยไม่ร่วงจมกลางกองหิมะเอาซะก่อน และดูเหมือนหนุ่มคนนี้จะทำมาได้ดี แต่ดีเบอร์ไหน ให้คลิปนี้เล่าเรื่องแล้วกันค่ะ โอ้โห ท่ายากสุดติง เอ๊ะ หรือว่านั่นอาจจะกลายเป็นท่าใหม่ก็ได้นะ เราก็อยากดื่มนะมนุษย์ นี่คงเป็นช็อตเด็ดที่ชวน stun 3 วิอยู่เหมือนกัน กับนาทีที่กล้องจับภาพของกระรอกตัวอ้วนกลม ที่แอบย่องเข้ามากดน้ำอัดลมดื่ม สงสัยว่ามันจะติดใจในรสชาติที่ซาบซ่าของน้ำอัดลมนี้เข้าซะแล้ว ดูสิคะ ดื่มไม่หยุดเลย แถมยังแอบเหลมองก่อนกดด้วยนะ เหมือนจะรู้ว่านี่เป็นของกินที่มนุษย์ต้องจ่ายเพื่อซื้อมา แต่ตัวเองไม่มีตังค์อะเนอะ ก็แอบขโมยดื่มซะเลย นิดหน่อยเอง มนุษย์คงไม่ว่าหรอก มั้ง เหมียวไล่หมีหนีขึ้นต้นไม้ นี่คือคลิปสุดน่ารักและน่าเอ็นดูเอามากๆ ที่มีคนจับภาพไว้ได้ มันเป็นเหตุการณ์ของเจ้าหมีน้อยตัวหนึ่งกำลังเดินอุ้ยอ้ายเข้ามาในถิ่นของเจ้าเหมียว คาดว่ามันคงไม่ชอบใจ เลยพุ่งขู่เขาทันที จนหมีน้อยตกใจสะดุ้งโหยงและกระโดดขึ้นต้นไม้ ส่วนแมวส้มก็ยังเฝ้าด้านล่าง คอยคุมเชิงเหมือนรอให้อีกฝ่ายมาเคลียร์เลยล่ะ ตกลงว่านี่แมวหรือเสือ วัยรุ่นส้มนี่มันร้ายจริงๆ วิธีป้องกันรถแบบ DIY เชื่อว่าแบบแรกที่ทุกคนได้เห็นภาพนี้จะต้องเกิดคำถามในใจเหมือนกับแอดแน่ว่าทำไปทำไมกัน แต่หากดูจากในคลิปจะเห็นว่าหญิงสาวสองคนกำลังเอาผ้ามาคลุมรถไว้ แต่ดูเหมือนจะไม่เพียงพอ เลยตัดสินใจหยิบเอากระดาษลัง และกรวยพลาสติกกั้นรถมาวางกั้นไว้ที่ด้านหน้า เพื่ออะไรนะหรอ ไปดูค่ะ ดูจบแล้วก็ถึงกับอึ้งว่า อ๋อ ที่ทำไปก็เพราะแบบนี้นี่เอง หมดอารมณ์จะพลิก สโลแกนโด่งดังที่กลายเป็นกิมมิคประจำตัวของไอศครีมแบรนด์หนึ่ง คว่ำแก้วละไม่หก หากคว่ำแล้วหก ได้กินฟรี ทำให้ทุกครั้งที่พนักงานเสิร์ฟไอศครีมให้กับลูกค้า จะต้องทำการคว่ำแก้วให้ดูเพื่อการันตีคุณภาพ แต่เจ๊คนนี้สงสัยจะโดนบังคับทำ เลยเกิดอาการมองบนปากคว่ำเป็นสระอิ ขณะโชว์พลิกแก้วให้ลูกค้าดู สงสัยว่าวันนี้จะได้คว่ำไปหลายแก้วจนเซ็งแล้วละมั้ง คนโสดในโหมดตกใจ คลิปนี้ก็คือทำแอดถึงกับหลุดขำออกมาเลยทีเดียว เมื่อหญิงสาวคนหนึ่งกำลังนั่งชมสัตว์ป่าจากในรถ จู่ๆก็มีวัวตัวใหญ่ยื่นหน้าเข้ามาใกล้จนเธอออกอาการตกใจ ก่อนพยายามเลื่อนปิดกระจกรถ กระทั่งเจ้าวัวเลิกสนใจเธอ และจะเดินผ่านไป จังหวะนั้นแหละนางเลยได้อ้าปากค้างอีกรอบ เพราะมีอีกตัวอยู่ด้านหลัง เหมือนกำลังคลุกวงใน featuring กันอย่างเมามันเลยล่ะ โอ๊ยตาย ชอบโชว์ก็ไม่บอก รถปิ้งย่าง หิวกันหรือยังชาวเรา มากินปิ้งย่างกันหน่อยดีไหม แต่วันนี้พิเศษกว่าใคร เพราะแอดไม่ได้จะพาไปร้านปิ้งย่างที่ไหน แต่จะพาทุกคนไปเจอกับรถปิ้งย่าง ที่สามารถยืนกินปิ้งย่างกันที่ท้ายรถได้จริงๆ เปิดท้ายรถมาก็บานตะไทย ครบจบทุกฟังก์ชันในคันเดียว แอดเห็นแล้วยังอยากโทรกริ้งกรางไปหาเพื่อนชวนไปตีปิ้งย่างกันอยู่เลยเนี่ย แต่น่าเสียดายว่ามันดันมีที่เกาหลีนี่สิ บินไปยังทันอยู่ไหม กรรมตามสนอง เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ไม่รู้จะสงสารหรือขำก่อนดีสำหรับชายหนุ่มแสนจนที่วางแผนจะแกล้งเพื่อน ด้วยการถีบต้นไม้ให้หิมะบนต้นร่วงใส่หัวเพื่อน แต่ดูเหมือนงานนี้แผนจะล่ม เพราะนอกจากหิมะจะไม่ร่วงแล้ว คนแกล้งที่แอบวิ่งหนีก็มีจังหวะหวืดลื่นหงายเงิบก้นจ้ำเบ้าอย่างที่เห็น หรือนี่จะเป็นเหมือนกับที่เขาพูดกันว่ากรรมตามทันแบบติดจรวดกันนะ เคลื่อนที่ราวกับมีชีวิต หากไม่ได้ดูรายละเอียดดีๆแล้วก็ คิดว่าคงมีคนเข้าใจผิดเหมือนแอดแน่ๆว่านี่มันน้ำที่มีชีวิตหรือเปล่านะ ทำไมจับตัวเป็นก้อนและเคลื่อนไหวได้แบบนี้ แต่ไม่ใช่ค่ะ สิ่งนี้คือสลามสำหรับดักจับฝุ่น ก็ฟังดูเข้าท่าดีนะ แค่ไถมันไปรอบๆบรรดาฝุ่นเขรอะที่อยู่บนพื้นจะถูกดูดมาติดกับตัวสลาม จากนั้นก็นำไปล้างด้วยน้ำเปล่าเพื่อเอาสิ่งสกปรกออก รอให้แห้งสักนิด จากนั้นก็นำไปใช้งานได้เลย ช่างเป็นไอเทมที่น่ามีไว้ติดบ้านเหมือนกันแฮะ
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ